สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแยกนะฮะกระถางต้นเสน่ห์จันแดงโกเมนนะครับ ทุกคนนะเขาออกหน่อแทงหน่อออกมาเยอะเลยนะครับนะแต่วันนี้ที่เราจะแยกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแยกต้นแม่เขานะครับนะเพราะว่าต้นแม่เขาทรงสูงยืดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดทรงให้เขาใหม่ทำฟอร์มให้เขาใหม่นะครับ ให้เขาสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะฮะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการแยกต้นแม่เขานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดนะฮะตัดตรงต้นเขาเลยนะครับนะเพราะเราจะทำการฟอร์มนะทำฟอร์มให้เขาสวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดเลยนะครับ ทุกคนนะแยกต้นแม่ออกจากกระถางเลยนะครับ เราก็จะตัดออกมาลักษณะนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ สำหรับส่วนที่เราตัดออกไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับเป็นปูนกาวนะครับ ปูนกาวซีเมนต์นะครับทานะครับนะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเจอน้ำนะครับ แล้วป้องกันไม่ให้เขาเกิดการเน่านะครับนะผมก็ทาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีปูนกาวซีเมนต์นะครับ ก็ใช้เป็นปูนแดงได้นะครับนะ ก็จะช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้เขาเน่านะก็ใช้อย่างนี้เลยครับทาเลยนะฮะ ส่วนต้นที่เราตัดออกมานะครับ เราก็ ใช้มีดนะครับที่คมๆนะครับ เฉือนนะฮะไม่ให้เขาช้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปูนนะครับนะผมจะใช้เป็นปูนกาวซีเมนต์นะครับทา เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเราจะทำการผสมดินปลูกนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวสับที่ผมแช่น้ำล้างสารแทนนินออกแล้วนะครับนะอันนี้ก็ประมาณ2ส่วนนะครับ แล้วผมก็จะใช้ดินนะฮะดินปลูก1ส่วนใส่ลงไปนะครับ จากนั้นผมก็จะผสมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยออสโมโคสลงไปเลยนะครับ ผสมลงไปนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเราผสมดินปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำขั้นตอนต่อมาเลยนะครับ ผมจะใช้มะพร้าวสับนะครับ รองที่ก้นกระถางนะครับนะ เสร็จแล้วก็เอาดินนะฮะที่เราผสมไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ นะฮะใช้ตัวนี้ครับป้องกันมดแมลงขึ้นกระถางนะครับ เป็นสตาร์เกิลจีนะครับโรย ผมใช้เป็นประจำนะครับ ตัวนี้นะฮะช่วยได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาต้นนะฮะต้นเสน่ห์จันแดงโกเมนใส่ลงไปเลยนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ตามด้วยดินนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนสำหรับวิธีการแยกกระถางนะครับ ต้นเสน่ห์จันแดงโกเมนนะครับ ก็เป็นวิธีทำที่ง่าย ๆนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนำไปทำดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็มีต้นเสน่ห์จันแดงโกเมนนะครับ เพิ่มขึ้นมาเลี้ยงไว้ในบ้านของเราอีกแล้วนะครับนะได้เพิ่มมาอีก1กระถางนะครับ ก็ลองนำไปปรับไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องรดน้ำเขานะครับ อย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนดินนะฮะทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนกระถางทุกครั้งควรจะรดน้ำเขาด้วยนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ